สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชม วันนี้โจก็จะมีสมุนไพรดีๆมาบอกที่เป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมนะครับ ในการบำบัดโรคภัยต่างๆ
ฮะ
อ้าวคนสัญจร
เอา สวัสดีครับสวัสดีครับเอ๊ะ
เอามาสวัสดีท่านผู้ชมเกี่ยว
ทำไมมันหอมจังอ่ะ
ก็
อื
อันนี้เขาเรียกว่าเนียมอ้มหรือเนียมหอม
ม โอ้โอ้โทษทีครับโทษทีครับสวัสดีครับ
นะครับ ต้นอ้มหอมเขาก็เรียกกันอ่า
สวัสดีครับ
ครับผม
อืม
วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเนียมอ้มหรือเนียมหอม
อืม เฮ้ย
นี่แค่สัมผัสก็
มัน มันไม่ใช่ดอกไม้นะทำไมกลิ่นมันออกอ่ะ
มันไม่ใช่ดอกไม้ท่านผู้ชม มันมันยังไม่มีดอกอะไรนะครับ มันมีกลิ่นที่หอมเลยนะครับเนี่ย
คือคือมันหอมเหมือนใบเตยอ่อนๆใช่
มันหอม หอมเหมือนใบเตยแต่กลิ่นใบเตยเนี่ยเรานั่งอยู่ใกล้ก็ไม่หอมนะ
ไม่หอมครับ
นอกจากเราขยี้
ไอ้นี่มันหอมเลยครับนี่นี่ดูต้นก็ครับ
เออเนียมเนียมอ้มหรือเนียมหอมนะท่านผู้ชม
นี่ครับ
อ่านะครับ
โอ้
ชัดๆนะครับ
ให้ดูชัดๆครับ หอม
คือคือคือตั้งไว้เฉยๆเนี่ยเราเดินเฉียดก็หอม
โอ้แบบนี้เอ่อทุกเช้าเราเอาเข้าไปตั้งในห้องรับแขกเนาะ
ได้เหมือนกันท่านผู้ชมอยู่ในห้องแอร์ยิ่งดีเพราะว่าเลยก็มันเปลี่ยนมันเป็นเปรียบเสมือนเป็นสมุนไพรในการฟอกอากาศ
โอ้ ใช่ใช่ อืม
คือให้มีกลิ่นหอมใครที่เป็นเกี่ยวกับหืดหอบเนี่ย ช่วยได้เลย
คืออย่างหนึ่งเรามองเข้าไปนี่ผมมองเข้าไปเหมือนเหมือนมันเป็นต้นไม้พลาสติกแต่ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ครับ
มัน
ใบเขาเหมือนใบไม้พลาสติกมากนะครับ
เออ มันเหมือน
เขาเรียกว่าเนียมหอมเนียมอ้ม
ครับผม
หรืออ้มหอมท่านผู้ชม
ใช่ครับผม
วันนี้เรานะครับจากที่ประสบการณ์ที่เรา
อืม
คือปกติคนสัญจร เอาส่วนไหนไปใส่ในตู้เสื้อผ้าเนี่ย
อ่าเท่าที่รู้มาก็ส่วนใบ
สักประมาณสองใบ
สองใบสามใบเนี่ยมันก็
สองใบสามใบนะครับ
ยิ่งแห้งมันยิ่งหอมนี่สิเออ
ใช่แล้วทีนี้นะเสื้อผ้าเนี่ยเวลาเราซักเนี่ยเราก็จะซักด้วยแฟบด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับผม
อ่าพอซักแล้วเนี่ยเราเอาเอาตากแห้งแล้วเราเอาเข้าไปในตู้เสื้อผ้า
ตากไม่แห้ง มันจะอบมันจะอับ
มันจะอบแล้วมีกลิ่นอับท่านผู้ชม
ใช่ครับผม
แล้วทีนี้ดีไม่ดีแมลงสาบเข้าไปอีก
ใช่
เจอเนียมหอมเนียมอ้มเข้าไปท่านผู้ชมสัตว์พวกนี้ไม่มาใกล้เลยนะ
สัก
แล้วได้กลิ่นอะไรเข้าไปหอมในตู้เสื้อผ้าหอมท่านผู้ชมโอ้โหสดชื่นนะครับ
สักสองสามใบนะครับ สุดยอดเลย
เออ
แล้วก็ได้ข่าวว่าบำรุงกำลังด้วยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเอาผมผมมีประสบการณ์ใช้ตัวนี้นะทำยังไงหรือเปล่าอ่าประสบการณ์นะท่านผู้ชม
อ่านี่แหละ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 
ฟิตเปรี้ย
ขนาดนั้นอ่ะ
ถูกต้อง
ทำยังไงครับ
อุ้ยนี่แว่นคุณขาขาดเลยครับเนี่ย
โอ
เดี๋ยว้เดี๋ยวผมจะพาไปตลาด <laughs> ไปซื้อใหม่ท่านผู้ชมแว่นขาขาดอายชาวบ้านเขา
<laughs> นี่ครับ โอ้
นี่เออ
สุดยอด <laughs> อ้าว
<laughs> อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องประสบการณ์ผมก่อน
ครับผมประสบการณ์
อันเนี้ยแค่ใบไม้มันเหมือนใบพลาสติกเนาะ
เออมันเหมือน
แล้วยังไงรู้ป่ะคนสัญจรเรานั่งอยู่เนี้ยก็ได้กินนะครับ
เออ คือได้กลิ่นเลยครับ
เอาพูดถึงเรื่องของที่ผมเอามาดองเหล้า
เออ
เออเออเออโอเคนะหลังจากนั้นนะผมก็จะเอาใบเขาประมาณใบถึงสองใบ
อา
ไปอังไฟ พอให้มันมันมัน
อืม
มันม้วนได้ง่ายๆผมก็เอาลงในขวดเหล้าขวดเหล้าสี่สิบนี่แหละ
คือให้มันนิ่ม ๆ หน่อย อ้าว
ผมดองไว้เจ็ดวัน
ไอ้ยะ
น้ำเกิดอะไรขึ้น
เกิดเป็นสีอะไร?
เกิดเป็นสีแบบว่ามันมันไม่แดงทั้งหมดนะ
อะฮะ
มันออกเรื่อยๆมันเป็นสีขาวๆอ่ะเขียวๆนิดนึงนะครับ
อ๋อขาว ๆ นวล ๆ นิดอะไรอย่างงี้
เออใช่ใช่มันจะไม่เหมือนกับอ่าเจ็ดกำลังช่างสาร
อา ไอโอ
ถ้าเจ็ดกำลังช่างสารนะท่านผู้ชมมันจะออกแบบสีแดงเลยนะครับสีแดงแบบเรื่อยๆหน่อยนึงนะครับเป็นน้ำตาลเข้มอ่ะ
เออ ครับผม อืม
แต่เนี้ยมันออกแบบสีเขียวๆแบบเขา คือเหมือนเหมือนเหล้ามันเหมือนมันดึงเอาความเขียวออกไปนะ
ใช่
อ่านะครับแต่ว่าความหอมไม่สิ มันชวนให้เรากินกินเหล้าแต่พี่น้องอิสลามนี่ก็ฟังไปก็ได้นะท่านผู้ชมก็ฟังได้
คือเดี๋ยว เดี๋ยว อ่า กลิ่นเหล้าขาวเนี่ย โดนไอ้นี่กลบเลยใช่ไหม?
ใช่แล้วกลิ่นหอมท่านผู้ชมแล้วกลมกล่อมผมกินเช้าเป๊กเย็นเป๊ก
โอ้
ฟิตเปรี้ยบำรุงกำลังบำรุงร่างกาย
เหรอ อืม
ชะลอใบหน้า
ชะลอความเหี่ยวย่นด้วย
ชะลอความเหี่ยวย่นด้วยท่านผู้ชม
เฮ้ย โอ้ อย่างงี้ถ้า
รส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 ชาติเราเป็นไงหรือเปล่าเหมือนน้ำใบเตย
เดี๋ยวถ้าหมดรายการนี้ผมเอากระถางหนึ่งนะ
ได้ไม่เป็นไรท่านผู้ชม
มันหอมจังเลยเนี่ย
หอมนะครับเพราะฉะนั้นนี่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 อย่างเงี้ย
คือนั่งอยู่ยังสัมผัสได้ครับ อืม
อันนี้ก็อมหอมท่านผู้ชมอันนี้ก็อยู่ด้านหลังนะโชว์โชว์ไว้นะครับ
<chuckles>
อันนี้อยู่ในโรงเรือนของโจนะ
นี่ครับ ครับผม
อ่าอยู่ในโรงเรือนของเรา
ก็
เอ่อนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะชัดนะครับนี่เนียมหอมหรืออมหอมนะท่านผู้ชมเอานี้ใส่ตู้เสื้อผ้าหอมละอันหนึ่งแล้วก็ดองเหล้าดองเหล้าอยู่เจ็ดวัน
บำรุงกำลัง ครับ ใช่
ใช้ใบถึงสองใบเนี่ยไปอังไฟก่อนพอนิ่มๆเราก็ม้วนม้วนม้วนแล้วลงหยอดลงขวดเหล้าปิดฝาไว้เจ็ดวันท่านผู้ชมเจ็ดวัน
คือ คือการดองเหล้านะครับ สมุนไพรทุกชนิด
ครับ
เจ็ดวันถึงสิบวันจะดีที่สุดนะครับ
ถูกต้องนะครับถูกต้อง
อืม ถึงสิบวันจะดีที่สุด แล้วดื่มเข้าไปเนี่ย อย่าให้เหล้ามันพร่องไปเยอะ
ใช่
แล้วให้ปริมาณเหลือสักครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาเหล้าเติม
เราเติมอีกทีหนึ่งก็ได้
จะได้มีหัวเชื้อของเก่าอยู่ด้วย
ใช่โอ้ยิ่งดีเลยคนคนสัญจรอ่าเอาละอันนี้ก็คือประสบการณ์ของผมในการฟิตฟิตกำลังฟิตเปรี้ยนะท่านผู้ชมฟิตเปรี้ย
นี่ นี่ครับ คือ อืม ครับผม <chuckles>
เอาตู้เสื้อผ้าเขาใส่ไปแล้วเอาใบสดๆนะ
อา ใช่ครับผม
คนสัญจรรู้ไหมว่าแก้หืดหอบได้ด้วย
หอบหืด โอ
ใช่
้
ที่คนสัญจรเปิดประเด็นทีแรกว่าเอาไปใส่ในห้องรับแขก
เออนั่นแหละ
หรือแม้แต่ห้องทำงานเอาไว้โต๊ะห้องทำงานเอาไว้สักวันหนึ่งแล้วก็ให้มันไปถูกแดดสักสองชั่วโมง
ใช่ กำลังจะพูดถึงว่าฟอกอากาศด้วยธรรมชาติใช่ไหม?
ถ้าแดดอ่อนๆแล้วเข้ามาห้องทำงานสักหน่อยหนึ่งนะเขาได้รับแดดสังเคราะห์แสง
เออเนาะแดด จากกระจกส่องมานะ
อ่าเพราะว่าถ้าอยู่ในร่มมากมายเขาก็จะตาย
โอ้โฮ ก็ธรรมดาครับต้องยกเข้ายกออก
อ่าธรรมดา ใช่ยกเข้ายกออกท่านผู้ชมแต่แค่
อืม ครับผม
ยกไว้ที่นั่นหนึ่งชั่วโมงนี่ก็แอร์ของคุณเนี่ยก็จะหอมนะครับ
หอมทั้งห้องนะครับ
แล้วก็จะฟอกอากาศไปในตัวแล้วก็ทำให้จมูกเราเนี่ยหายใจโล่ง
ใช่ อืม
แก้หืดหอบท่านผู้ชม
โอ้ ผมว่าถ้าสักห้องหนึ่งประมาณสักสี่กระถางเนี่ยไปตั้งเนี่ย โอ
อ่าฮะ
้
แล้วคนสัญจรทราบไหมว่าวิธีการทำ
อืม
อันนี้คือเอาไปไว้ในห้องเฉยๆโดยที่เราไม่
ใช่ครับ ตั้งไว้เฉยๆนะ
ไม่ทำการต้ม ทีนี้ถ้าเราจะต้มทำไงหรือเปล่า
ใช่ อา
เราไปผึ่งแดดผึ่งลมหรือต้มใบสดก็ได้
อืม
น้ำประมาณสักหนึ่งลิตรท่านผู้ชม
ครับ
น้ำหนึ่งลิตร ใบนี่ประมาณ สามถึงห้า ใบ
อ้อ ครับผม
ใบสดๆก็ได้ใบแห้งก็ได้นะครับ
ครับผม อา
แล้วทีนี้เราก็จะใช้เวลาในการต้มน้ำเดือดประมาณ ห้าถึงสิบ นาที
ใช่
นะครับ หลังจากนั้นเราก็มากินจิบได้เรื่อยๆ
อ๋อ มาจิบขณะอุ่น
อาการเกี่ยวกับทางเกี่ยวกับปอดของเราทางเดินหายใจเนี่ยหืดหอบเนี่ย
ๆ โอ้
มันก็จะช่วยได้
อ๋อ
มันเป็นสมุนไพรแก้หืดหอบ
แล้ว มัน ถ้าอ่านข้อมูลมามันเด่นและมากเลยนะในหอบหืดเนี่ย
ถามว่าเอาไปต้มใส่กับตำแยแมวที่เกี่ยวเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับโรคหืดหอบภูมิแพ้ได้ไหม
โอ้โฮ มันยิ่ง ส
ได้ท่านผู้ชมเพิ่มความหอมแล้วใส่ใบเตยได้อีกด้วยโอ้โหหอมก็ไปอีก้
โอ้โฮ สุดยอดครับ โอ ใบเตยบำรุงเลือด
นะครับ
บำรุงหัวใจด้วยอีกต่างหาก
ถูกต้องครับหอมเข้าไปอีก
อ่า ไอ้พวกนี้นี่ผสมกันได้ครับ <chuckles>
ใช่
เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมว่ามันแก้หืดหอบได้ยังไม่พอ
ครับ ครับ
เจริญอาหารแก้ร้อนในกระหายน้ำ
อ๋อ ทำทำให้เราทานข้าวได้มากขึ้นอีก
โอ้คนสัญจร
โอ้
ข้าวสวยๆนะปลาร้าร้อนๆเราพูดถึงปลาร้าแล้ว
<chuckles>
ร้อนๆแล้วมีส้มตำนะครับ
อืม
ไข่เจียวทอดร้อนๆไงนะแล้วโปะตรงบริเวณข้างหน้าแล้วมีกะเพราหมูกะเพราไก่อีก
ครับผม ใช่ สุดยอดเลย
ข้าวร้อนๆกลุ่มกันหอมท่านผู้ชม
โอ้ ผมว่ามันหายากนะเนี่ย
หายาก
ก็
อันนี้นี่นี่ดมนะแต่ถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็ได้กลิ่นเหมือนกัน
อืม คือเหมาะมากครับสำหรับห้องที่ปิด
อ่าฮะ
ที่อากาศไม่ถ่ายเทนะครับ
มัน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 ช่วยในการกลิ่นอับด้วย
ใช่ แก้กลิ่นอับจาก
นะครับ ฟอกอากาศ
จากห้องหรือฟอกอากาศจากแอร์
อ่า เอาอย่างนี้
อืม
ช่องนายรักต้นไม้เนี่ยเขามีร้านขาย
กาแฟ
กาแฟนะครับ
อืม
เขามีร้านขายกาแฟอยู่ที่ขอนแก่นท่านผู้ช้มเนี่ย
โอ หอม
เดี๋ยวผมจะชำไว้ให้เขาเอาไปขายให้นะ
ใช่
อ่าแต่ว่าเราขายที่นี่ก็สั่งไม่พอ
อืม
ท่านผู้ชม
ก็ใต้คอมเมนต์ก็ทักมาได้ครับ
อ่าทักมาได้เนียมหอมเนียมอุ้มนะครับ
เดี๋ยว สองช่องจะเข้าไปตอบ อา
ครับผมไม่ว่าจะเป็นหอบหืด
คือ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นบำรุงกำลังบำรุงร่างกายเฟสปึงปังเปรี้ยนะครับและก็
แค่ แค่ตั้งในห้องหอบหืดก็หาย
คือมันระบบหายใจไง่
ใช
บอกไง
อืม
แล้วถ้าเรากินไปด้วยเราดมกลิ่นเข้าไปด้วย
มันยิ่งดี
ท่านผู้ชม
สุดยอดครับ
อย่างนี้แหละนะครับ
สองช่องแนะนำเรื่องดีๆใช่ครับ
ทั้งนั้นเลย นะครับเรื่องดีๆทั้งนั้นเลย
ที่ใช้ได้ผลเราถึงมาพูด
ใช่ครับ
อืม
เนี่ย
ครับผม
เราก็มาสรุปกันเลยดีกว่าว่า
โอเค
เอาใบสดไว้ในตู้เสื้อผ้า
อา
กลิ่นนี้หอมท่านผู้ชมประมาณ
ครับผม
สองใบสามใบสี่ใบก็แล้วแต่นะครับ
อ่าแล้ว
เราไม่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มก็ได้
ครับผมแล้วก็
นะครับ
ไม่มีกลิ่นอับด้วยเหรอ?
ไม่มีกลิ่นอาบฟอกอากาศ
โอ้
แก้หืดหอบนะครับ
สุดยอดครับ อืม
ตั้งไว้ในห้องนอนก็ได้
อืม
แล้วเวลาตอนเช้าเราก็ให้มันถูกแดดสักหน่อยนึง
ใช
แต่ก่ลางคืนน่ะมันกลบไปด้วยนะก็
ครบ
ตลบอบอวน
อืม หอมมากๆอืม
นะครับหอมหอมมากๆท่านผู้ชมคราวนี้นี่ขนาดไม่ไม่ใช่ดอกนะ
อืม
ใบเหมือนใบพลาสติกมากนะครับ เอาดูชัดๆท่านผู้ชม ใบเขาเหมือนใบพลาสติก
ครับผม
อันเนี้ยเหมือนใบพลาสติกมากนะครับ
อืม เหมือน
เห็นไหม
แล้วก็กี่ใบ สอง ใบไปดองเหล้า นี่ก็ ถ้าคนไม่ทานเหล้าก็ทานเหล้าได้
ใช่ครับ
เพราะมันกลิ่น กลิ่นเหล้ามัน
แต่พี่น้องทางอิสลามเนี่ยเขาเขาต้องการเอาไปต้ม
อืม
เพราะว่าเขาจะไม่กินเหล้านะครับเพราะฉะนั้นการต้มก็เป็นสมุนไพรในการแก้หืดหอบภูมิแพ้นะครับ
ครับผม อืม
หายใจไม่ออก
ครับ
แต่ถามว่าเอาตำแยแมวมาใส่เอาใบเตยมาใส่ด้วยกันได้ไหม
ได้ ได้ครับ
ได้ท่านผู้ชมนะครับ
แม้แต่ลูกใต้ใบเนี่ยเอามาร่วมด้วยก็ได้
ก็ได้นะครับ
เพราะว่าเขาจะช่วยกันเสริมกัน หักลบกันใน
โอ้โหอย่างดีเลยนะครับ
ในตัวของเขาครับผม
เอออย่างนั้นฮะ
<chuckles>
เอาละนะครับ
สุดยอด
เราก็หืดหอบนะครับ
ครับผม
แล้วหืดหอบมันทำให้เป็นโรคไอนะ อันนี้แก้ไอได้ด้ว้ยนะครับ
โอ ตามมาเยอะครับ
ขับเสมหะได้ด้วย
นี่
นะครับ เนียมหอมเนี่ย เพราะว่าเป็นสมุนไพรในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับ
ครับผม
ระบบทางเดินหายใจ
ใช่
นะครับ
ทั้งระบบเลย
ใช่
อืม
นี่แหละท่านผู้ชมเราก็จะมาจากกันสำหรับคลิปนี้นะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นการดองเหล้าไม่ว่าจะเป็นการต้ม ไม่ว่าจะเป็นเอาไปตั้งไว้ที่ห้องนอนหรือห้องรับแขก
อา
หรือห้องทำงานนะครับ แอร์ก็จะหมุนเวียนทำให้หืดหอบอาการดีขึ้นนะครับ
ครับ เราจากกันด้วยต้นไม้ดี ๆ
ที่มีกลิ่นหอม
ฟอกอากาศหอม ๆ ครับ
เนียมอ้ม เนียมหอม
สุดยอดเลยครับ
ชะงัดนักแลครับ